สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดคอมเมนต์นะคะใน TikTok เนาะด้วยเว็บไซต์ SPE SMM จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ และนี่ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ SPE SMM นั่นเอง วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลย เมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลยนะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ให้กรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยเนาะ เสร็จแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับบัญชี Gmail กันได้เลยนะคะ เมื่อทุกคนสมัครกันเสร็จแล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่าเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลย ก็จะมีแพลตฟอร์มให้เลือกกันหลากหลายเลยนะคะ แล้ววันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดคอมเมนต์ก็เลือกไปที่ TikTok ตรงนี้ก่อนได้เลยนะ เสร็จแล้วเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการหาเป็นเพิ่มยอดคอมเมนต์กันได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็เลือกบริการที่เราต้องการกันได้เลย ก็จะมีทั้งบริการสุ่มอีโมจิเนาะแล้วก็แบบกำหนดเองนะคะเราจะใช้เป็นแบบกำหนดเองนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้ทุกคนนะคะกลับไป Copy Link นะคะวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มยอดเนาะ นำลิงก์มาวาง และใส่คอมเมนต์ที่เราต้องการกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะ แต่ตอนนี้เราก็พิมพ์เสร็จแล้วนะคะทั้ง10คอมเมนต์เลยเนาะก็จะมีทั้งโคตรเฉียบนะคะเรียมทุกดอกก็บอกเพื่อนกันเนาะแล้วก็อื่นๆเนาะเวลาเฉลี่ยอยู่ที่2นาทีนะคะค่าใช้จ่ายแค่ 1.9 บาทเองจากนั้นให้กดส่งได้เลยนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะ และสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมนะคะ เลือกหมวดหมู่และบริการที่ตนเองสนใจกันต่อได้เลยนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของการเติมเงินเนาะ ช่องทางการเติมเงินมีให้เลือกแค่3ช่องทาง ช่องทางแรกคือการสแกน QR code นะคะ ช่องทางที่2 ส่งอั่งเปา Wallet และช่องทางสุดท้าย True Money Wallet เนาะ สะดวกช่องทางไหนใช้ช่องทางนั้นในการเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะ และสำหรับใครที่อยากดูบริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์ก็มาเช็คที่บริการได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะรวบรวมทุกบริการเลย มีให้มากกว่า 200 บริการเลยนะคะ มีราคาบอกให้คำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุด แล้วก็เวลาเฉลี่ยให้ด้วยนะคะ และในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ มีทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการแล้วก็สถานะออเดอร์ขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยเนาะแต่ถ้าเกิดเข้ามาใช้งานแล้วมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องออเดอร์ล่าช้าการชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆสามารถที่จะมาแจ้งผ่านตัวช่วยเหลือตรงนี้ได้เลยนะคะ จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงด้วยกันนั่นเอง และช่องทางสุดท้ายของเรานะคะ การแนะนำเพื่อนเป็นช่องทางการสร้างรายได้อย่างหนึ่งเลยนะคะ เพียงแค่ Copy link ตรงนี้เนาะแล้วส่งให้เพื่อนเราหากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการแล้ว นะคะ ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลยเนาะจากขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทเลยนะคะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ SPE SMM ลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยเนาะเอาละค่ะเราจะพาทุกคนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดคอมเมนต์ของเรามีการขยับขึ้นมาบ้างหรือยังเนาะตอนนี้นะคะยอดคอมเมนต์ก็อยู่ที่ 10 คอมเมนต์นะคะขออนุญาตลองอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เรารีแล้วนะคะ จาก 10 คอมเมนต์เมื่อกี้ก็กระโดดขึ้นมาเป็น 20 คอมเมนต์แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเลื่อนหาคอมเมนต์ของเราดีกว่านี่นะคะยอดคอมเมนต์ของเราก็ค่อยๆทยอยขึ้นแล้วนะคะ นี่ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วเนาะสำหรับใครนะคะที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะสามารถจิ้มลิงก์แล้วลองเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลย และสำหรับวันนี้นะคะ หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ